Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับ Night Monkey Channel อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะต่อ Gunpla ตัวไหนกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหนึ่งอาทิตย์นะครับ ชึบ ตัวนี้นะครับเป็น HG Gundam RX เจ็ดสิบแปด Gunpla Prototype Close Combat Mobile Suit นะครับ เห็นเขาว่าตัวนี้ครบรอบ สิบห้า ปีด้วยนะ ลองดูกัน ปึ๊บ ดูด้านข้างกล่องนะครับ แอคชั่นอย่างเท่เลย สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสเกล หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกัน โชว์ปึ๊บจุบื้อปึ๊บปั๊บ มาครับ แผง runner ก็จะมีอยู่ สามแผงเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูแผงแผงแรกนะ แผงแรกนะครับ เป็นพวกชุดเกราะ แผงที่สองนะครับ เป็นอุปกรณ์ประกอบทั้งหมดเลย พวกมือนะครับ แล้วก็ บาซูก้าอย่างเท่ ดีคอนะครับ เป็นดีคอฟอยล์มีมาให้เท่านี้ แผงต่อไปนะครับ เป็นแผง multicolor ก็จะเป็นพวกโล่ พวกเท้า นะครับ แล้วก็หน้าอก Beam Saber ครับ แผงจอยต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือคู่มือการประกอบนะครับ โอ้อย่างสวยเพื่อนๆ น่าโดนไหมล่ะแบบนี้ โอ้ action ได้ได้หลากหลายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองตัดเส้นดูนะ เพื่อนๆ เอาเอาใจเชียร์ผมหน่อย ลองครั้งแรกเลยเนี่ย ไม่รู้มันจะออกมาดีหรือเปล่านะครับ ด้วยตัวทามิยา Panel Line นะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวผมขอเวลาไปลองตัดเส้นดูก่อนนะ ไป อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมตัดเส้นเสร็จแล้วนะ ตัวแรกลองดูว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับ ลองตัดเส้นดู แล้วก็พวกเกาะตรงขานะต่างๆ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงตัวโล่นะครับของตัวคุณปู่ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปต่อกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมต่อเสร็จแล้วเนี่ย ว่าจุดขยับมันเป็นยังไงบ้าง แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าแม่งโคตรเท่เลยนะ HG อะไรวะแม่งจุดขยับแม่งโคตรโคตรเทพเลยอะนะ เนี่ย ตัวนี้ผมตัดเส้นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ถือ beam saber ได้นะ แล้วก็ถือโล่ ด้านหลังเนี่ยมีบาซูก้าด้วย อย่างเจ๋งเลย เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ ก็ในส่วนหัวก่อนนะครับ ก็ขยับซ้ายขวาลงขึ้นได้นะครับ แล้วก็เอวซ้ายขวาได้หมดเลยอ่ะอ่ะ ลองมาดูขากันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยดูขาดิ ขาก็ขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยอะแล้วมันแข็งแรงด้วยนะ ผมว่าแข็งแรงกว่าเรียวเกตตัวบางตัวด้วยซ้ำอ่ะอ่ะ สมมุติถ้าเราจะไม่ไม่ติดบาซูก้าข้างหลังนะ เราก็ถอดตัวนี้ออกเนาะอ่ะ แล้วก็ติดตัวนี้แทน อุ้ย อ่ะ แค่เนี้ย เท่ๆ เก๋ๆ เนี่ยเอาไปยืนอย่างในรูปก็ยังได้เลยนะ เดี๋ยวจะลองไปทำสีนะ ซื้อสีมาแล้ว สีอะคริลิก จะลองดูว่ามันจะเท่แค่ไหนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ